สวัสดีครับเจอกันกับ NP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่สนามยิงปืนอยุธยานะครับหรือสนามยิงพระนครศรีอยุธยาครับกำลังอยู่กับอาจารย์โอ๊คนะครับวันนี้ก็มาให้อาจารย์โอ๊คเนี่ย
ครับผม
ตั้งกล้องแล้วก็ ลองยิงทดสอบกลุ่มกระสุนของเจ้าตัวนี้ครับ CZ457 LRP นะครับตัวนี้ ก็เป็นปืนของพี่เอ็กซ์นะครับเพิ่งจะรับมาใหม่นะครับตัวนี้เนาะ ก็วันนี้ก็มาตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยโดยอาจารย์โอ๊คนะครับมาตั้งให้นะครับ ก็ถ้าใคร มีตัวปืนซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่รู้อะไรเลยนะครับโทรมาปรึกษาอาจารย์โอ๊คก่อนก็ได้ครับตรงนี้เนาะ
ครับผม
อาจารย์โอ๊คเชิญเสริมอะไรไหมครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจปืนยาวศูนย์เปิดปืนยาวติดกล้องนะครับ
ครับ
ก็เข้ามาที่สนามได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือบางทีถ้าผม มีเวลานะครับก็จะมาช่วยดูให้นะครับ
ครับ
ตั้งกล้องปรับศูนย์หรืออะไรเงี้ยทางสนามเรายินดีบริการให้ฟรีครับ
ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองยิงดูกลุ่มเจ้าตัวนี้กันครับว่า ปืนกระบอกนี้ยิงครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงครับหลังจากที่ตั้งศูนย์ไปเรียบร้อยโดยอาจารย์โอ๊คนะครับมาเดี๋ยวมาชมการทดสอบกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองยิงก่อนนะครับลองยิงกันที่ระยะ50 เมตรนะครับลองดูว่า กลุ่มจะเป็นไงครับ5 นัดนะครับ
ตัวนี้เวลาปิดมันจะแน่นหน่อยเพราะว่ามันเป็นลำแม็ก อ่า แต่หนักใช้ได้หนัก4 โลกว่าแล้วรวมกล้องมา5 โลตัวเนี้ย แต่มันหนักมันแน่น ใช่เพราะว่ารีคอยมันถอยน้อย
โอเค ยิงเสร็จ5 นัดนะครับต่อไปก็ เดี๋ยวให้เจ้าของปืนนะครับให้พี่เอ็กซ์มายิงนะครับ
แต่ศูนย์มันได้ไหมได้ศูนย์
นี่ลองดูได้ครับแต่จะเป็นที่ผมยิง นี่ที่ผมยิง
ศูนย์ลองปรับละเอียดนิดนึง กล้องมันไอ้นี่ไงกล้องมันจะยาว สเกลมันจะยาว ถ้าเป็นกล้องที่เป็นกล้องยิงเป้าอะมองง่ายกว่านี้
ร้อยลูเลย
โดดไหม
โดด
เพราะเราขยับปืนเมื่อกี้ไง
อันนี้โดด ใช่ ลื่น
โอเคเคลียร์
เคลียร์เคลียร์เมื่อสักครู่นี้จะให้สมาชิกท่านก็คือพี่เก๋มาลองยิงนะครับปรากฏว่าก็ยังไม่ถนัดนะครับผมก็เลยชิงก่อนเลยครับ <laughs> ก็มาแก้ตัวอีกเป้าหนึ่งนะครับ ขอยิงแทนพี่เก๋นะครับตอนนี้
ว่าแก้มเราต้องวางอย่างนี้แก้มแหลมแหลมเราไม่ต้องตะแคงอย่างนี้เราวางอย่างนี้ เอาตรงโหนกแก้มเราวาง
กล้องตรงเนี้ยทีแรกผมซื้อมาใส่เฉยๆ
อืม
ไม่ได้ ไฟแต่งมาผมก็รอไว้170,000
ใช่ซื้อปืนจริงดีกว่า
ใช่ผมซื้อชุดแต่งครบเลยนะ
อ๋อ
แล้วสรุปว่ามันเบื่อลมก็ต้องทำใจไงก็คือลม
มันต้องเติมต้องอะไรอีก
มันต้องรั่วไงมันก็ต้องรั่วสักวัน
ใช่
แต่งเลย
แต่จริงๆอัดลมถ้าตัวเนียนๆแน่นๆมันก็กดนะ
ใช่มันไม่มีคอยต่ำมันก็เลยไม่ค่อย
อืม
ยิง80 เมตรนะไปทุกวัน
ห้องนี้ครับ ห้องนี้ครับห้องนี้ โอเค ผมใช้ได้กลุ่มอยู่
โดนไหม เนียนอยู่
เดี๋ยวเรามาลองดูเป้ากันนะครับตรงนี้เนาะ
ถ้าเราขยับปืนนิดเดียวเบสจะ
เมื่อกี้ใครมาพี่
ก็คือแข่งขันเนี่ยคือเขาเรียก
เมื่อสักครู่นะครับที่ผมยิงไปตัวนี้ก็มีหลุดกลุ่มไปครับ1
ปืน standard ปืนไม่เข้าตัว
2 3 4 5นะครับประมาณนี้เนาะอันนี้พี่เอ็กก็ยิงหลุดกลุ่มไป1นัดนะครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ
แต่งไกลได้อย่างเดียวห้ามเปลี่ยนมุมกล้อง
อันนี้ผมแก้ตัวแทนพี่เก๋นะครับก็เป็นกลุ่มที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นกลุ่มที่ดีขึ้นมาหน่อยก็ ครั้งแรกกับตัวปืนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับได้กลุ่มที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าปืนตัวนี้นะครับ CZ457 ตัวนี้เนาะ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาก็เพิ่งจะรับมาแล้วก็มาเปิดจริงเลยนะครับตัวนี้เป็นครั้งแรกกลุ่มกระสุนก็ดีประมาณหนึ่งที่เหลือเนี่ยเป็นที่การฝึกฝนของผู้ยิงของเจ้าของปืนเองนะครับเพกเป็นยังไงครับกับกลุ่มกระสุนวันนี้พอใจไหมครับ
ก็ได้อยู่
คือ <laughs> ก็ต้องฝึกซ้อมเพิ่มอีกหน่อย
อ๋อครั้งแรกก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าพอใจเนาะ
ครับ ครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วครับพี่
โอเคครับผม ก็วันนี้ก็รับมาใหม่ก็มาให้ครูโอ๊คนะครับตั้งให้ที่สนามยิงปืนพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับใครที่รับปืนมาใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครก็วอล์กมาที่นี่ได้เลยครับสนามยิงปืนพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าที่นี่มาแล้วมีสนามให้ลองตั้งกล้องเสร็จตั้งปืนเสร็จยิงได้เลยจบในที่เดียวนะครับถ้าใคร คิดอะไรไม่ออกนะครับมาช่องโอ๊คสมิธได้นะครับช่องนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ็กซ์นะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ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 
โอ๊คนะครับ ก็ขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ